สวัสดีครับ ประกาศ <laughs> ว่ามันอันคณะอิหยังก่อนว่ามันรัฐประหารนะฮะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะพี่หลาน้อยนะเพชรน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สบายสบายครับ สไตล์ผมเองนี่แหละครับ ทั้งกินทั้งเว้าไปนำนะครับ อะไรแต่งอ่าตั้งโต๊ะเว้านะครับกะจังเป็นพิธีรีตองกินอ่างกันไปแน่แง่กันไปนำพี่น้องครับบอสโจได้ประกาศและก็ขอให้แชร์กันนะครับในส่วนของเรื่องยูทูบเบอร์นะคือที่จริงมันคือมันเป็นมาตรการเก่าอยู่แล้วนะครับอืมมันเป็นเรื่องเก่าอยู่แล้วนะครับ ประกาศก่อนอยู่แล้ว บางคนอาจจะยังบ่เข้าใจ หรือว่าบางคนเข้าใจแล้ว เพิ่นก็จะอาจจะหมายความว่า เพิ่นประกาศเทื่อเดียวนั่นก็ใส่เทื่อเดียวบอก เพิ่นต้องประกาศสู้มือบอก อันนี้คือข้อเท็จจริง ที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ ผมเห็นเลยละ ผมอ่านในคอมเมนต์ล่ะครับ และได้ประกาศว่าประชาสัมพันธ์อีกครั้ง ถึงยูทูบเบอร์ทั่วไปนะครับ เราว่าเด้ ไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายคลิป ย้ำนะครับ หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง เราจึงมีมาตรการนี้ เพื่อนะครับป้องกันสิ่งของเสียหายเราขอพื้นที่สงวนสิทธิ์จากบุคคลภายนอกนะครับ แล้วก็บาแล้วก็อีกเหตุผล บางคนมาถ่ายทั้งภาพคลิปศิลปินยังแต่งตัวไม่สุภาพเรียบร้อยกำลังใส่ชุดกำลังแต่งตัวมุมกล้องคลิปดังกล่าวหลุดออกไปในทางดูไม่ดีนะครับสามนะครับนี่คือประการสุดท้ายหลังเวทีพวกเรามีการนำเสนอของพวกเราโดยมีทีมงานเอ๊ะโดยมีทีมงานลูกทีมเราถ่ายและทำคอนเทนต์โดยผ่านการอบรมจากผมอยู่แล้ววรรคท้ายเป็นไงอ่านว่ามันประมวลกฎหมายวรรคท้าย ฝากแชร์และบอกต่อกันด้วยครับ รักกันต้องเคารพสิทธิ์กันนะครับ โจยมรินทร์ผู้บริหาร นั่นก็ใส่หูกะ อิโมจิหัวใจนะครับ ขออนุญาตก่อน อืม <coughs> เรื่องเรื่องนี้ บอโจแล้วได้ประกาศครับ ตั้งแต่เปิดวงเลยครับ นะครับ ตั้งแต่เปิดวงล่าสุดนี่ครับ ตั้งแต่เปิดวงล่าสุดนี่ครับ แล้วระหว่างที่ผมเบาอยู่นี่ครับ แล้วก็อยากคุยอยากเคลียร์ อืม อืม เดี๋ยวผมไปฟังเราเว้าก่อนแล้วมาบอกต่อ เอาพี่น้อง ฟังเราเว้าต่อเลยละกันครับ
ทบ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 ทวนความจำ
อืม
บางคนก็ฮู้อยู่แต่ว่า ตีเนียนก็มี บางคนเสยก็มี นี่แหละครับนี่ประชาสัมพันธ์อีกครั้งถึงยูทูบเบอร์ทั่วไปนะครับไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายคลิป หลังเวทีสาวน้อยนะครับเพราะเนื่องด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเราจะมีมาตรการดังนี้
อืม
ป้องกันความเสียหาย เราขอพื้นที่สงวนสิทธิ์จากบุคคลภายนอก นี่ เสียบ่พี่น้องครับตอนนี้ก็ยังมีของเสียของหายมือขึ้นมั่นขึ้นก่อน เป็นของเอ็ดดี้โทรศัพท์เสียบ่
แม่น
โทรศัพท์เสียครับพี่น้อง
อยู่เขื่องใน
เออก็นี่แหละจากบุคคลภายนอกบักบุคคลภายใน
อยู่อำเภอเขื่องในอยู่บ้านธาตุน้อย นะครับ
บัดนี้พุ่นไปกางเต็นท์อยู่ข้างนอก บอกว่าลืมปิดประตู บ่ได้ปิดประตู ประตูวัดซึ่งอยู่ในประตูโรงเรียนบ่
เรา เราก็บ่อยากโทษว่า
แล้วแกไปอยู่เต็นท์นอกๆหมู่ บ่บ่บ่ได้โทษว่ายูทูบเบอร์เด้
เออ
แต่ว่าเนี่ยเพื่อความเป็นระบบเป็นระเบียบเพื่อ การป้องกันมาอีกชนิดนึง ตามจริงบุคคลภายนอกหลังเวทีเนี่ยเขาบอกให้เขาอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะยูทูบเบอร์
แม่นครับ
นอกจากเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานหรือคนที่มาติดต่อประสานงาน
ไปเรียกตามาไปเรียกตามา ไปเรียกตามาเร็วตาอยู่ทางนี้ เร็ว
แม้กระทั่งว่าเรื่องคนในนี่ครับ เขายังหากันอยู่ครับ
อืม
เสียว่าข่อยก็ยังหาโจรอยู่คนอยู่ในวงอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังหากันอยู่ ฉะนั้นคือให้พวกข่อยจัดการบริหารกันในข้างในซะ อืม
นี่คือ
เพื่อความปลอดภัย
บทความที่เล่าไลฟ์สดนะครับพี่น้องครับผม
นี่เห็นบ่นี่แม่มามามานี่เพื่อความปลอดภัยนี่ระบบระเบียบเห็นบ่นี่
เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังจัดระบบอยู่ติ
บางเทื่อเราก็เป็นแต่อยากหัวแล้วนั่ง
ครับ
นั่งไลฟ์สดกับเสี่ยนนท์
โทรศัพท์เลิกเล่นได้แล้ว
อ่า นะครับ มีแม่บีมีเสี่ยนนท์เนาะ ก็มี
นี่แหละในเมื่อปัญหา
พี่มะเดี่ยว
หามันก็เกิดย้อนว่า อยู่สองสามคนขึ้นไปครับมันจะมีกฎย่อมมีระเบียบเป็นเรื่องธรรมดาครับ ถ้าบ่มีกฎ บ่มีระเบียบ อยู่นำกันยากครับ ขอต่อไปครับบัดนี้ เมื่อกี้เว้าแล้วเนาะเรื่อง
เจ้าของเสีย
ข้าวของเสียหายให้เป็นการจัดการในวงผู้ข่อยบ่สิได้มองมาคนข้างนอก
เสียให้
หรือคนที่มาแฝงตัวมาอยู่ในทีมงาน
ถ้าบ่มีคนข้างนอก ก็ให้เขาคิดว่าจะเป็นคนภายในเฮาที่เฮาได้จัดการที่ได้เว้นหาอันนี้จักคน
ชัดเจนไหมครับ เสียงชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับบอส
อ่าชัด
ได้ยินบ่
ข้อที่สองครับ อ่า มึงมาดิข้อที่สองอีกบางคนมาถ่ายภาพ
อืม
คลิปศิลปินยังแต่งตัว
ยาวๆเลยนะพี่น้องเนาะถือว่ามาบอกกันผมก็เว้า
ไม่สุภาพเรียบร้อยเลยกำลังใส่ชุดกำลังแต่งตัว
ไปนำฟังนะครับ
มุมกล้องคลิปภาพดังกล่าวหลุดออกไปทางที่ไม่ดี นี่แหละครับ
คือผมบอกไปแล้วสี่นาทีแม่แล้วขึ้นไลฟ์สดแม่
บางคนมาถ่ายอยู่งานอยู่กรุงเทพเองครับ
อ่า
เขาไปถ่ายว่ามันถ่ายไปเฮ็ดสารคดีไหม
โอ้ย
มาถ่ายตั้งแต่องค์หญิงลงจากรถตู้
เหี้ย
แต่เดี๋ยวอีกบ่ทันมาพุ่น
เออ ตั้งแต่องค์หญิงไม่ได้มาเลยถามว่ามีไหมตอนแรกคิดว่าบ่มีดิ
เออ
มี มี ก็เลยได้มาประกาศกันนะครับ นี่แหละครับ บางคน มาถ่าย เขากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า ศิลปินกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่ได้พร้อมที่จะออกกล้อง กับผ้ากัน ไปถ่ายย่านแต่บ่ได้คลิปย่านแต่บ่ได้ยอดวิว ยูทูบเบอร์ภายนอกครับ ฉะนั้นเราต้อง save เรา save ทีมงานครับเพื่อความ ระเบียบเรียบร้อย ถามว่า นะครับยูทูบเบอร์หลังเวที พวกเราก็ถ่ายทำกันอยู่แล้วครับแล้วซึ่งแต่ละคนลูกทีมของผมครับ ได้กับผ่านการอบรมจากผมอยู่แล้ว บอสใจดีเกินไปมืออื่นเขาก็ไม่ให้ถ่ายหรอก ถูกครับ
อืมก็แม่นแม่นอีหลีครับเลาใจดีครับ
ตามจริงหลังเวทียูทูบเบอร์ก็ไม่ให้ถ่ายด้วยครับ ช่วงนี้เห็นพ่อเอแล้วออกมาเบาอยู่ออกมาโพสอยู่นี่ก็แมนคือกันนี่แหละครับ บางครั้งเขากำลังเปลี่ยนเสียเปลี่ยนผ้าอยู่เสีย
จักว่าตุ่มเอิกจักว่าใส่เสื้อซะไหน
สาดกล้องมาจากสาดกล้องเออ โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เครื่องหางเคียงศิลปินกำลังแล้วอันไหนที่ไม่สวยงามบางครั้งทีมเรารู้ว่าบ่ต้องถ่ายแต่ยูทูบเบอร์บ่รู้เขาไปบ่เนี่ยไปถ่ายติด
แม่น
มุมที่มันบ่มุมที่เขาบ่อยากให้ออก ภาพตรงที่ เขาบ่ให้ไปโฟกัสตรงเสีย
บ่สมเหมาะสมควรเนาะ
แม่น ไม่ควรให้คนบุคคลภายนอกเข้าถูกต้องแล้วครับปกติมันเป็นพื้นที่ส่วนส่วนในอยู่แล้วครับ
นี่นะครับ เสี่ยบี้ได้รับอนุญาตจากบอสโจ
เสี่ยบีบ่มีปัญหาครับเสี่ยบีได้รับอนุญาตจากผมแล้วครับ
นี่ นี่ครับ
ไม่เห็นอย่างเลย ผมที่บอกลูกทีมผมเสมอครับ
นี่ครับ
พยายามเสียพลังบวกอย่าไปสวบเสียพัฒลายพลังลบ
ผมมักฟัง ฟัง
อันนี้มันอันส่วนในกระโปรงโปงแน่ว่างแน่ไป
ที่เราเว้าในช่วงนี้ อ่า แล้วมันสามารถใช้กับชีวิตเราได้ครับ
เรามีเงินเรามีงานเรามี เอฟ ซี ก็เพราะโซเชียลเราตูเพราะโซเชียลเราปังเพราะโซเชียลอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้ต้องอยู่ให้รอดครับ
นี่ครับ ผมมักแฮงคำนี้ นะครับ ตอนที่เราเซ็นโล่นี่ให้นะครับ คำนี้เลยครับ เราบอกครับ
ปัญหาหน่อยๆอยู่ที่เอียงกสิดามาเอียงกสิดามาโอ้ย
นะครับ
จะใส่คำว่าดามา ให้ตัดออกซะ สำหรับผมผมจะเห็นมาม่าอย่างเดียวเลยลวกกินแม่มันสดร้อนๆ ออกข้อบาบบาบเพื่อสิริสวง
บด โอ้ย อืม
ครับ เดี๋ยวจะต้องห้าน่ะปิงปองอ่ะจับลูกปิงปองกับเก้าแปดแปดเก้าอ่ะ
ฟังฟัง
อืม
ถือเต็มๆแล้วบอยจัดจะได้มันไม่พูดออกมาจับอยู่ซื่อสิไปถือขึ้นหลังห้านสิสิเขียนเองที่ลูกปิงปองไปจับบ้านเลย
เอาเพิ่นเบิ่งไลฟ์สดคลิปนี้มื้อเพิ่นจัดมาให้แล้วล่ะ
ฮะ
มื้อเพิ่นจัดมาให้มื้ออยู่ไส
มือจะไหนมือก็เลยออกแล้วมันบอก
หาลู หาลูกปิงปองมาให้เราจับมื้อแลงครับพี่น้องมื้อแลง
อุบล โอ้ต้องจับคืนนี้เนาะไปเนาะ
เออมือเลย
เออ
เออ
ออกแล้ว
อืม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 
นี่ <laughs> จับลูกปิงปองแม่
ชมพู่เป็นอะไร
นี่
ผมบอกแล้วครับเอื้อนมาคุยแล้วครับ
อืม
นนกับนางอยู่หันมาแม่นบอก
จากปากเล่าครับ
แม่น นี่ก็เปรียบเทียบถึงกรณีนี่ขนาดลูกทีมเขา ที่ให้นำเสนออีหยังอีหยังต้องผ่านการอบรมจากบอสแต่ปานนั้นก็ยังควบคุมกันบ่อยู่อยู่ส่วนเป็นผู้นอกเข้ามาแบบที่บ่ได้ผ่านการอบรมเลย
ถูก ถูก
มันสิเป็นจังไดนะเขาก็ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเพื่อบางสิ่งบางอย่างเขาบอกคำจ่าอยู่หลังห้านห้าเขากำลังบอกอันบ่ดีอยู่อีหยังอยู่
อ่า
ก็
ใช่ไป
เลียดท้ายไปเลียดรอดออกไป
ถูกหรือภาพบ่ดีมุมบ่ดีจังซี่เนี่ย
แม่น แต่ขนาดถูกสอนมาเขาก็ยังควบคุมได้ยังบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม
ครับห่ลังห้านครับ
น
อืม
มันก็เลยต้อง
นี่แหละคือเหตุผล
คุยไป
ประมาณนั้น
ครับ
แล้วครับบอกไปแล้วครับ
อ่า นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นบท เสียง ที่บอสโจนะครับได้อธิบาย แจ้งข่าวเราแจ้งกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ด้วยเหตุผลนะครับนี่คือจากปากเบื้องต้นผมก็ได้อ่านให้ฟังแล้ว แล้วก็ได้นำมาบอกอีกเทื่อนึงนะครับเราว่าอยากคุยอยากเคลียร์ตำหน้ายูทูบเบอร์ไทยหลังเวทีนั่นแหละครับก็คือเหตุผลครับพี่น้องนะครับจังใดพี่น้องก็ค่อยหักแพงเบิ่งแย่งกันนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ครับเล่นอยู่บ้านโพนคาครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันแล้วหลักจาก งานของกำนันแกะมาแล้วครับ สุดยอดเขาไปเบิ่งในหน้าเฟซได้เลยครับอู้เตรียมถ่าต้อนรับกันได้ดีครับพี่น้องครับจากปลายสิ้นเดือนไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียว อ่า งานป่าช่วยรับยาวนะครับช่วงนี้ก็ยาวๆหน่อยนะครับคือสี่คิดหอดกันหลายอยู่พี่น้องผมว่าในเฮากระถาตอนรับกันอยู่ทางกทมทางภาคกลางภาคตะวันออกเนาะเออ แล้วก็ วันที่ยี่สิบห้า เพลงของลุงแมนนะครับวันที่สิบแปด ไทย เอ็ม วี อีหลางอิงกะเล่น เอ็ม วี นำนะครับคนเมาก็มีหัวใจวันที่ยี่สิบห้า ปล่อยเพลง นะครับคนเมาก็มีหัวใจ เออ มันมวนอีหลีครับมวนอีหลีนะครับผมอยากให้พี่น้องฟังเต็มๆเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่า บ่ได้ถามวันที่ยี่สิบห้า นะครับคลิปนี้เอาไว้สั้นนี้ครับกราบขอบพระคุณนะครับทุกการรับชมรับฟังนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ กำลังใจกันครับกำลังใจครับ